ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นะก็จะมีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะครับดาวพฤหัสอยู่ในแนวเดียวกันนะครับนะเล็งกันนะ นะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินมีโชคจากผู้ใหญ่ถ้ามีโชคจากต่างประเทศมีข่าวข่าวที่ดีในเรื่องของขั้นตำแหน่งหรือคนมีบารมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับก็จะได้ติดต่อและเข้ามาสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับวันนี้ผมก็มากับน้องเฮงเฮง นะครับแล้วก็น้อง หมื่นล้านนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับทั้งทาง TikTok Facebook YouTube นะครับเรามีกันถึงสามช่องทางนะท่านใดกดหัวใจกดถูกใจแล้วขอให้เกิดมิ่งมงคล เฮงเฮงนะครับเหมือนกับชื่อน้องแมวของผมนะครับและก็น้องหมื่นล้านนะครับ ท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์นะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างเลยนะนะครับหรือว่าเป็นไลน์ worayano หนึ่งที่ขึ้นด้านบนนี้ นะครับในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับ ในดวงเนี่ยผมจะต้องบอกว่าดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ จะมีกิจกรรมลับๆมีงานลับๆนะนะครับนะมีงานสื่อสารมีงานติดต่อนะครับมากขึ้นด้วยนะครับ นะมีโอกาสนะในดวงเนี่ย ท่านใดที่ ทำงานต่างประเทศธุรกิจออนไลน์นะเป็นช่วงเป็นช่วงตักตวงโอกาสได้เลยนะครับ นะหรือท่านใดที่แบบงานค้นคว้านะครับศาสตร์ลี้ลับนะครับต่างๆตรงนี้เกิดสิ่งที่ดี มันยังไปอย่างหนึ่งว่านะครับช่วงนี้ ช่วงครึ่งเดือนเนี้ย ในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับลาภผลทางการงานต่างๆยังเกิดขึ้นนะครับหรือคุณทำสิ่งใดยังได้โอกาสนะยังมีสิ่งที่ดีเป็น เนื้อหาของงานที่ทำเป็นผลประโยชน์จากงานนะครับต่างๆที่ทำนะยังเกิดขึ้นกับคุณได้ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับยังโคจรอยู่ราศีกันย์นะครับร่วมกับดาวพุธ นะครับที่เป็นมหาอุดก่อนดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลวันที่สิบแปด นั้นช่วงนี้ท่านใดที่มีงานติดต่อสื่อสารหรือเจรจาต่างๆทางการเงินนะครับค้าขายต่างๆนะครับก็จะเห็นกำไรนะครับหรือจะมีโอกาสที่ดีที่จะรวบรวมทรัพย์ ได้ดีมากขึ้น มีรายจ่ายไปกับภาษีสังคมมีรายจ่ายกับญาติพี่น้องนะครับหรือมีการปรึกษาทางการเงินกับญาติกับเพื่อนหรือมีคนมาขอคำปรึกษาทางการเงินบางท่านได้เงินแบบลับๆได้เงินแบบคาดไม่ถึง ได้เงินจากผู้ใหญ่หรือมีการใช้เงินใช้จ่ายต่างๆออกไปแบบลับๆไม่เปิดเผยก็เกิดขึ้นได้นะครับ มีรายจ่ายไปกับการเดินทางการเข้าสังคมการเข้าหาเพื่อนฝูงหรือไปยังงานพิธีมงคลต่างๆก็เกิดขึ้นได้การเดินทางระยะสั้นๆอะไรลักษณะนี้การท่องเที่ยวการเดินทาง รายจ่ายแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ นะครับในดวงดาวเนี่ยนะครับมันจะแปลอีกหนึ่งว่าท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศรายได้จากการสื่อสารติดต่อตรงนี้หรือรายได้จากออนไลน์ธุรกิจลับๆตัวกลางตัวแทนธุรกิจไม่มีหน้าร้านอย่างธุรกิจออนไลน์ จะเกิดปัจจัยแรงบวกมากที่ดีที่จะเกิดสิ่งที่ดีที่จะทำให้โอกาสต่างๆทางการเงินจะเข้าแต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับการเงินคุณเนี่ยนะครับจะโฟตัวไปได้นะครับและจะเกิดโอกาสนะครับที่จะทำให้ได้เงินนะครับดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า มหาอุดพุทธาปัญญายศจะปรากฏเงินทองของแก้วแหวนทั้งช้างม้าค่าคนล้านคะแนน ลูกเมียแน่นไพลีไม่มีพานแล้วก็ประจวบกับดาวเจ้าเรือนการเงินในร่วมกับดาวพุธที่เป็นมหาอุดนะครับจะให้กำลังเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะได้การศึกษามีการพัฒนาตัวเองในวงการในวงงานหรือได้ไปเห็นข้อมูลได้ศึกษาอะไรใหม่ๆนะให้เกิดขึ้นกับดวงชะตาได้ด้วยเหมาะศึกษาพัฒนาตัวเองท่านใดที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษากิจกรรมติดต่อทางไกลกิจกรรมสร้างลาภผลต่างๆช่วงนี้เป็นจังหวะและโอกาสนะครับที่จะพัฒนาทางด้านของปัญญาดาวเจ้าเรือนสุภะ เทพพฤหัสบดีอาจารย์แห่งทวยเทพโคจรเล็งกับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวการเงินบางท่านเกิดช่องทางรายได้ใหม่ เกิดโอกาสมีจุดเริ่มต้นในการสร้างช่องทางรายได้เพิ่มนะครับเงินแปลกๆเงินลับๆเงินคาดไม่ถึงเข้ามานะครับ ในดวงชะตาของท่าน แต่ต้องระวังการถูกโกงถูกหลอกหลอกลวง หลังวันที่สามไปเนี่ยนะครับจะหยิบจับงานใดๆพยายามอยู่เบื้องหลังไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับจะมีคนมาก้าวก่ายมีคนมามองคุณไม่ดีหรือมันจะผิดพลาดได้ง่ายด้วยสำหรับการบินเดี่ยวในช่วงนี้ นะครับการงานต่างๆระวังผิดพลาดมีปัญหาหรือมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างหลังวันที่สาม และบางท่านได้ย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานไปทำงานที่อื่นชั่วคราวนะครับชั่วครู่หรือ อ่ามันมันแปลว่าถ้าย้ายไม่ได้ต้องระวังงานผิดพลาดงานบางงานผิดพลาดหรือมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่ดีมันปิ้งแวบเข้ามาในหัวเลยมีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งได้ ในเดือนนี้นะครับนะเป็นจุดที่ดีนะครับบางท่านจะได้หลักทรัพย์เลยพื้นดวงชะตาดีโดยเฉพาะหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดไป จะได้หลักทรัพย์ได้ลาภผลจากการสื่อสารตามติดต่อได้ลาภผลจากญาติพี่น้องนะครับบางท่านได้ยวดยานพาหนะมีโชคลาภบางอย่างหรือมีการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์ยวดยานพาหนะบ้านรถ ที่อยู่อาศัย หรือได้ผลประโยชน์บางอย่างจากผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือจากคนในครอบครัวได้งานได้เงินได้การช่วยเหลือได้การสนับสนุน นะครับบางท่านได้ลาภผลจากยานพาหนะนะครับหลักทรัพย์อาคารสถานที่เกิดขึ้นได้ด้วยตั้งแต่หลังวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาไป นะครับดวงชะตาจะได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ด้วยนะครับเป็นช่วงที่จะมีเครดิตในวงการในวงงานมากขึ้น นะครับหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดให้หยิบจับนะครับสิ่งต่างๆนะครับ นะอัมพุผลจุงแจ้งสี่สถานพุทธสุขชีววานทรงสร้อยจันองค์ประภัยพานลุจิเลศคุณคงแสดงใช่น้อย ยศนั้นอย่างพญาแล้วแต่ตำรานะครับ แต่ว่าให้คุณแน่นอนดาวศุกร์จะเข้าสู่ราศีตุลเกษตรสุขพฤษภสมทบตุล จะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งข้าวเกลือเหลือล้นผลประมาณ มีถิ่นฐานบ้านนาและลาโภ เกิดความอุดมเกิดลาภผลเลขบ้านเลขรถให้โชค ท่านจะมีรายจ่ายกับบ้านช่องที่ดินอาคารสถานที่นะครับก็จัดการได้เลยนะครับลาภผลทางการเงินยังเกิดขึ้นนะครับนะยังมีเงินเข้านะครับขาดเงินก็จะได้เงินนะนะครับเครดิตเกิดขึ้นนะครับท่านใดรอขั้นตำแหน่งรอโอกาสการโปรโมทเดือนนี้น่าจะได้นะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย ท่านใดรอการเปลี่ยนแปลงงานย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานมีโอกาสเข้ามานะครับเกิดสิ่งที่ดีนะครับได้จับงานต่างประเทศนะครับงานครูรู้การสอนครูอาจารย์นะครับเกิดสิ่งที่ดีดาวเจ้าเรือนสุภะเล็งกับดาวพระอาทิตย์นะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับยังเป็นปัจจัยแรงบวกที่จะส่งคุณให้กับดวงชะตาเกิดสิ่งที่ดีได้อยู่ นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดตกงานก็ไปหางานท่านใดรอการเปลี่ยนแปลงงานให้เปลี่ยนท่านใดมีงานอยู่ต้องระวังงานผิดพลาดบ้าง มีเรื่องให้เครียดวิตกกังวลมีเรื่องเก่าๆหมุนเวียนมาบางท่านมีเรื่องแฟนเก่าให้ใจห่วงหาคะนึงหา เกิดขึ้นนะครับมีรักเก่าๆหมุนเวียนเข้ามาหรือมีเรื่องให้ พูดถึงคนเก่าคิดถึงคนเก่า นะครับ ไม่อยากคิดอยู่ดีมันก็ปิ้งแวบมาบางท่านได้ไปทำบุญปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนา เกิดสิ่งที่ดี นะครับระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยลูกหลานเจ็บป่วยบางท่านมีลูกค้าระวังมีลูกค้าปัญญาอ่อนมีเรื่องอึดอัดจากลูกจากลูกค้านะครับมีเรื่องยุ่งยากจากบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยอะไรลักษณะนี้ลูกหลานเจ็บป่วยหรือเรื่องเสียเงินเพราะบุตรหลานบริวารนี้นะครับผมนำเคล็ดลับมงคลเสริมดวงชะตาแบบโบราณนะครับที่บรรดาเกจิอาจารย์นะครับท้าวพญาผู้นำในอดีตนะครับรวมถึงพระมหากษัตริย์นะครับในอดีตเนี่ยนะครับใช้ปกปักรักษาดวงชะตานะครับในยันที่ท่านเห็นด้านขวานี้นะครับนะเป็นยันโบราณเป็นยันสายพุทธคุณนะครับเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดและเป็นยันที่ใช้ฤกษ์ที่ดีในการบรรจุดวงชะตา เขียนสมผุดดวงชะตาขึ้นมาใหม่นะครับตามหลักวิชาโหราศาสตร์นะครับ ยันนี้เนี่ยเป็นยันที่ใช้ร่วมกันไม่ได้นะนะครับ ไหนคาถาต่างๆที่อยู่ในยันเนี่ยเป็นการรวมอักขระยันโบราณนะยันนี้เรียกว่ายันนวคุณเก้ามหายันโบราณนะครับเป็นสุดยอด แห่งนวยันนะครับเก้ายันโบราณนะครับ จริงๆก็จะมากกว่าเก้ายันแต่หลักๆเนี่ยนะครับเป็นยันโบราณเก้ายันที่ขลังมากในอดีตนะครับที่พระมหากษัตริย์นะครับหลายพระองค์ท่านก็ใช้เป็นยันที่ครอบจักรวาลนะครับรวมถึงยันเก่าแก่ที่บรรดาเกจิอาจารย์ ท่าน มอบนะครับมาให้ตกทอดจนถึงปัจจุบันอย่างยันท้อหรือยันเถาะเนี่ยนะครับเป็นยันที่รวบรวมอักขระ ยันต่างๆนะครับพระธรรมวินัยถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จะอยู่ใน ยันทอนี้นะครับเป็นยันที่ขลังมากนะครับพระเกจิสมัยก่อนนะครับก็จะใช้ยันนี้นะครับยันต่างๆเนี่ยนะครับเป็นยันที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ยันหัวใจพระรัตนตรัยนะครับต่างๆนะครับเป็นอักขระย่อของ ศาสนาทั้งหมดนะครับยันที่เสริมโชคลาภก็มีนะครับเป็นยันพระศรีวลีนะครับ ใช้ฤกษ์ที่ดีในการบรรจุยันนะครับ บรรจุดวงเช่นถ้ายันเสริมโชคลาภก็ใช้ฤกษ์ ที่ดีต่อโชคลาภนะครับต่อดวงชะตาของท่านนะครับในการลงหลักอักขระนะครับยันที่เสริมเมตตามหานิยมนะครับยันที่เสริมอุ้มดวงปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆคือยันเนี่ยครอบจักรวาล นะครับนะเป็นมหายันเลยทีเดียวนะครับอันนี้เนี่ยเขา เขียนดวงตัวเองดวงเดียวนะครับหรือท่านใดอยากจะเขียนดวงตัวเอง คนในครอบครัวนะครับก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็ อันนี้ห้าดวง เอาดวงคนในครอบครัวห้าดวงนะครับลงไปในยันนะครับ อันนี้ก็กำลังจะส่งไปให้เขาอันนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะนะครับต่างประเทศก็จัดส่งนะครับนะก็ส่งมาหลายประเทศแล้วไม่ไม่แตกไม่เสียหายนะนะครับ อันนี้ก็คือขนาดใหญ่นะครับนะก็จะเขียนดวงคนอื่นรวมลงไปได้นะครับยันผมเนี่ยนะครับมีประสบการณ์รีวิวเพียบนะเข้ามาตลอดนะนะครับขอเพียงให้ท่านตั้งจิตตั้งใจ บูชาโดยปราศจากนิวรณ์ห้าคือเครื่องปิดกั้นจิตนะครับไม่ว่าจะเป็น ความลังเลสงสัยนะครับความเบื่อเบื่ออยากอยากนะครับสิ่งที่ทำให้ต่อต้านจิตใจแล้วทำให้จิตลบๆอ่ะเวลาสวดแล้วสบายกายสบายใจอันนั้นแหละจะปราศจากนิวรณ์ห้าอย่าคาดหวังกับผลลัพธ์มากมันจะเป็นการหล่อเลี้ยงกิเลสมันทำให้เกิดเรื่องร้ายๆได้นะครับอันนี้คือเคล็ดลับของเกจิอาจารย์ นะครับอย่างครั้งที่แล้วนะครับ นะมีคุณ แฟนคลับนะครับท่านหนึ่งเนี่ย นะครับบูชาไป ทั้งชีวิตไม่เคยถูกหวยสามตัวนะครับ ถูกหวยสามตัวตรงอย่างน่าอัศจรรย์นะครับเขาซื้อกลับไปกลับมานะครับ นะอย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียวนะครับ นะอันเนี้ยนะเดี๋ยวจะว่าหาหาว่าพูดปากเปล่านะนะครับ อันนี้เขาส่งมาให้แอดมินดูนะครับ แอดมินคะมีเรื่องดีๆนะครับให้ฟังนะครับวันที่แปดรับยันแปดกันยานะรับยันที่ผ่านมาวันนี้โชคดีถูกหวยสามตัวตรงครั้งแรกในชีวิตเลย นะครับ นะก็ เขาก็จะถูกแบบ หาสุกหัวสามสามตัวตรงเลยนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ ได้หลายแสนนะนะครับ นะแล้วก็ บางคนก็ขายที่ดินได้นะครับก็มีนะนะครับหลังจากประกาศมาขายเป็น สองสาม ปีนะครับหลังจากบูชายันนวคุณไป นะบางคนก็ได้ได้บ้านหลังโตนะครับบางคนก็มีโชคลาภแบบคาดไม่ถึงสี่งวดห้างวดติด ครับนี่บางคนได้บ้านหลังโตนะครับ นะสามเดือนนะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจทางจิตนะครับเป็นแรงศรัทธาทางจิตนะครับมากกว่านะเป็นความเชื่อด้วยนะครับ นะถ้าเราสวดกันสบายกายสบายใจสิ่งดีๆพุทธคุณก็จะไหลเข้ามาสู่นะขอรีวิวนะคะตั้งแต่บูชายันนวคุณเงินเข้าหลักล้านนะครับเจ็ดสิงหาที่ผ่านมาซื้อบ้านด้วยเงินสดอันนี้ก็จะเป็น บ้านเขานะครับนะก็มีหลากหลายนะเอาให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับก็ไปดูในรีวิวที่ของแอดมินทำไว้นะครับนะเปิดเผยได้เฉพาะท่านที่เปิดเผยนะผมไม่เปิดเผยท่านที่ไม่อยากให้เปิดเผยบางคนไม่เล่นหวยไม่มีโชคนี้ก็จะมีเรื่องงานเรื่องอื่นๆเข้ามานะครับเกิดสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาก็เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นอำนาจพุทธคุณสร้างขึ้นมาเพื่อเสริมดวงชะตานะครับวันนี้สวัสดีครับ